กล้องติดรถยนต์ UCAM ภาพชัด ใช้ง่าย ราคาประหยัดคุณภาพดี คมชัด และฟีเจอร์พื้นฐานครบถ้วน ในงบไม่เกินหลักพัน รุ่นที่ หนึ่ง UCAM รุ่น K แปด หนึ่ง หนึ่ง Mini กล้องติดรถยนต์ไซส์มินิ ไม่มีหน้าจอ ใช้งานผ่านมือถือได้ง่ายๆ เชื่อมต่อ Wi-Fi ดูคลิปย้อนหลังได้ทุกที่ กล้องหน้าชัด Full เอช ดี กล้องหลัง วี จี เอ บันทึกพร้อมกัน สอง กล้องหน้าและหลัง ครอบคลุมเหตุการณ์รอบตัวในระหว่างขับขี่ ไม่มีหน้าจอ ใช้แอปดูผ่านมือถือ ควบคุมทุกอย่างผ่านแอป วี ใช้งานง่าย เมนูไทยและอังกฤษครบ เลนส์มุมกว้าง กล้องหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา เห็นภาพกว้างครอบคลุมถนน มั่นใจเรื่องมุมมองทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง สายยาว เจ็ด เมตร ติดตั้งง่าย กล้องหลังมาพร้อมสายยาวพิเศษแบบ ห้า พิน เดินสายเก็บเรียบร้อย ใช้งานในรถซีดานหรือ เอส ยู วี ได้สบาย บันทึกแบบวนไฟ พร้อมระบบปรับแสงอัตโนมัติ ไม่พลาดทุกเหตุการณ์แม้ในเวลากลางคืน เพราะกล้องปรับแสงให้เอง พร้อมบันทึกต่อเนื่องอัตโนมัติ รุ่นที่ สอง UCAM รุ่น A สิบห้า PRO กล้องติดรถยนต์ที่ใช้งานง่าย ครบฟังก์ชันในราคาสบาย พร้อมหน้าจอ สาม นิ้ว และระบบเซฟไฟล์อัตโนมัติ กล้องหน้าชัด Full เอช ดี มุมกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เก็บภาพได้ครอบคลุมกว้างเต็มถนน พร้อมระบบปรับแสงอัตโนมัติในเวลากลางคืน หน้าจอขนาด สาม นิ้ว ควบคุมง่ายมองชัด ทั้งดูภาพสดหรือย้อนดูวิดีโอผ่านหน้าจอได้ทันที มีระบบ G Sensor ล็อกไฟล์อัตโนมัติ เมื่อรถเกิดแรงกระแทก กล้องจะล็อกคลิปทันที ป้องกันการถูกบันทึกทับ โหมดจอดรถ Parking Mode กล้องจะเปิดบันทึกอัตโนมัติหากมีการกระแทกขณะดับเครื่องยนต์ รองรับเมมสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ บันทึกได้นาน ไม่ต้องลบไฟล์บ่อย รองรับ Memory Card ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นที่ สาม UCAM รุ่น M เจ็ด กล้องติดรถยนต์แบบไร้จอขนาดกระทัดรัด เชื่อมต่อ Wi-Fi ง่ายๆ ใช้งานผ่านแอปบนมือถือ กล้องหน้าและหลังชัดระดับ Full เอช ดี บันทึกภาพทั้งด้านหน้าและด้านหลังได้พร้อมกัน ภาพคมชัดแม้ขณะเคลื่อนไหว ไม่มีหน้าจอ ประหยัดพื้นที่เหมาะกับรถที่ต้องการความเรียบง่าย ติดตั้งแนบสนิท ไม่บดบังทัศนวิสัย ใช้งานผ่านแอป ที ไอ ทู Cam และ ที เอ็ม Cam เชื่อมต่อมือถือผ่าน Wi-Fi ดูสดหรือย้อนดูคลิปได้สะดวกทั้งบน iOS และ Android เมนูภาษาไทยใช้งานง่าย ออกแบบมาให้เหมาะกับผู้ใช้ชาวไทยโดยเฉพาะ ปรับค่าต่างๆ ได้รวดเร็ว สายกล้องหลังยาว เจ็ด เมตร รองรับการติดตั้งได้กับรถหลายขนาด ทั้งรถเก๋งและรถกระบะ รุ่นที่ สี่ UCAM รุ่น K แปด สี่ กล้องติดรถยนต์จอใหญ่ คุ้มครบทั้งหน้าและหลัง พร้อมฟังก์ชันพื้นฐานครบถ้วน ใช้งานง่าย หน้าจอขนาด สี่ นิ้ว ใช้งานสะดวก หน้าจอใหญ่ เห็นภาพชัด ปรับตั้งค่าได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่ชอบดูภาพแบบเรียลไทม์ กล้องหน้ากว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา มุมมองภาพกว้างครอบคลุม เห็นรถข้างๆ ได้ชัดเจน ลดจุดบอดในการบันทึก บันทึกวนซ้ำอัตโนมัติ เมื่อเมมเต็ม กล้องจะบันทึกทับไฟล์เก่าให้อัตโนมัติ ไม่ต้องลบเองให้เสียเวลา รองรับ Parking Mode และ G Sensor ช่วยเปิดกล้องอัตโนมัติ เมื่อมีแรงกระแทกขณะจอดรถ และล็อกไฟล์สำคัญทันที รองรับไฟ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ ใช้งานได้ทั้งรถยนต์และรถบรรทุก สะดวกสำหรับผู้ใช้งานทุกรูปแบบ รุ่นที่ ห้า UCAM รุ่น Rx สี่ กล้องติดรถยนต์ สี่ ตัวในชุดเดียว บันทึกครบทุกมุมรอบคัน พร้อมอินฟราเรดในตัว กล้อง สี่ ตัว Full เอช ดี พร้อมอินฟราเรดบันทึกได้พร้อมกันทั้งหน้า หลัง และข้างซ้ายขวา คมชัดระดับ Full เอช ดี มองชัดแม้ในที่มืด กล้องข้างหมุนได้ หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา กล้องด้านข้างซ้ายและขวาหมุนได้อิสระ ช่วยเก็บภาพด้านข้างรถชัดเจน ปรับมุมตามต้องการ รองรับ Wi-Fi ดูย้อนหลังผ่านมือถือไม่ต้องง้อคอมพิวเตอร์ แค่เชื่อมมือถือก็โหลดแชร์ หรือย้อนดูคลิปได้ง่ายๆ ผ่านแอป G-Sensor พร้อม Parking Mode ช่วยล็อกไฟสำคัญเมื่อมีแรงกระแทก และเปิดบันทึกอัตโนมัติเมื่อตรวจจับแรงสั่นไหวตอนจอด หน้าจอ สอง นิ้ว พร้อมปุ่มลัดใช้งานง่าย ควบคุมสะดวก กดพักจอหรือเปลี่ยนมุมมองได้ทันที เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากยุ่งยากเวลาขับรถ รุ่นที่ หก UCAM รุ่น K เก้าสิบเอ็ด WiFi Sarmax กล้องติดรถยนต์ดีไซน์กระทัดรัด รองรับ Wi-Fi พร้อมฟังก์ชันเตือนความปลอดภัยอัจฉริยะ เชื่อมต่อผ่านแอป UCAM ใช้งานง่าย ดูวิดีโอสดหรือย้อนหลังได้ทันทีผ่านมือถือ ไม่ต้องถอดเมม ให้การใช้งานสะดวกสุดๆ กล้องหน้ามุมกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เก็บภาพมุมมองถนนได้ครบถ้วน ชัดเจนทั้งซ้ายและขวา เพิ่มความมั่นใจทุกการเดินทาง ระบบเตือนออกนอกเลนและเข้าใกล้รถคันหน้า ช่วยแจ้งเตือนให้คุณขับขี่อย่างปลอดภัย เหมาะมากกับการเดินทางไกล บันทึกอัตโนมัติพร้อม G-Sensor เมื่อมีแรงกระแทก กล้องจะล็อกไฟให้อัตโนมัติ ไม่ต้องกลัวคลิปสำคัญหาย จอ สาม นิ้ว ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา ใช้งานง่าย ไม่เกะกะสายตา ติดตั้งได้กับรถทุกประเภท รวมถึงรถบรรทุก รุ่นที่ เจ็ด UCAM รุ่น T สิบ Pro กล้องติดรถยนต์ขนาดพอดีมือ ฟังก์ชันครบ ดูผ่านมือถือได้ ใช้งานง่ายทั้งกลางวันและกลางคืน กล้องชัดระดับ Full เอช ดี พร้อมเลนส์มุมกว้าง ด้วยความละเอียด หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ และมุมกล้อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เก็บภาพครบ รองรับ Wi-Fi ดูผ่านมือถือได้ทันที ดาวน์โหลดหรือย้อนดูคลิปได้เลยผ่านแอป ไม่ต้องถอดเมม ไม่ต้องใช้คอมให้ยุ่งยาก โหมดกลางคืนอัตโนมัติ ภาพคมชัดแม้แสงน้อย กล้องจะปรับแสงให้เองในตอนกลางคืน ไม่ว่าจะขับตอนดึกหรือจอดไว้ก็ยังได้ภาพชัด บันทึกอัตโนมัติเมื่อตรวจจับแรงสั่นมาพร้อม G-Sensor และโหมดจอดรถ กล้องจะบันทึกทันที เมื่อตรวจพบแรงกระแทก จอ สาม นิ้วใช้งานง่าย ตัวกล้องควบคุมง่ายจากหน้าจอ มีเมนูภาษาไทย จีน และอังกฤษ รองรับรถบรรทุกด้วยระบบไฟ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ รุ่นที่ แปด UCAM รุ่น K เก้าสิบ กล้องติดรถยนต์ที่ให้ภาพชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน มาพร้อมฟังก์ชันหลักครบในราคาคุ้มค่า ความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ให้ภาพคมชัด มองเห็นทะเบียนและรายละเอียดต่างๆ ได้ชัดเจนในทุกสถานการณ์ มุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา เก็บภาพได้ครอบคลุมทั้งถนนหน้ารถซ้ายขวา ไม่พลาดทุกเหตุการณ์ ระบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ ช่วยปรับแสงอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเจอแสงจ้าหรือที่มืด กล้องจะปรับภาพให้ชัดทันที มี G-Sensor ล็อกไฟทันทีเมื่อสั่นสะเทือน ป้องกันไฟล์หลักฐานสำคัญจากการโดนลบหรือทับโดยอัตโนมัติ เมนูไทย ใช้งานง่าย รับประกัน หนึ่ง ปี ตั้งค่าเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องง้อคู่มือภาษาอังกฤษ พร้อมการรับประกันจากศูนย์ไทยมั่นใจได้เต็มที่ รุ่นที่ เก้า UCAM รุ่น T หนึ่ง กล้องติดรถยนต์คุณภาพดีที่ให้ภาพคมชัด พร้อมกล้องหน้าและกล้องหลังในชุดเดียว ใช้งานง่าย ครบจบในตัวเดียว ความละเอียดกล้องหน้า Full เอช ดี หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ช่วยบันทึกภาพคมชัดทุกรายละเอียด ไม่พลาดทุกเหตุการณ์สำคัญ เลนส์กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา เก็บภาพได้กว้าง เห็นทั้งถนนหน้ารถ พร้อมปรับหมุนเลนได้ตามต้องการ รองรับ เอส ดี อาร์ ปรับแสงอัตโนมัติ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ภาพก็ยังคงสว่างและชัดเจน มี G Sensor ล็อกไฟทันทีเมื่อเกิดแรงสั่น ป้องกันหลักฐานสำคัญไม่ให้ถูกบันทึกทับโดยไม่ตั้งใจ Parking Mode ทำงานแม้ดับเครื่อง เมื่อเชื่อมต่อกับแบตรถโดยตรง กล้องจะเปิดอัตโนมัติหากมีแรงกระแทกขณะจอด และรุ่นที่ สิบ UCAM รุ่น K9Pro กล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่ที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน ทั้งคมชัด ระบบเตือนอัจฉริยะและการบันทึกที่ปลอดภัย ครบทุกความต้องการในราคาจับต้องได้ ความละเอียด Full เอช ดี พร้อมมุมมองกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ภาพคมชัดเต็มหน้าจอ เก็บรายละเอียดชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน รองรับ ดับเบิลยู ดี อาร์ และโหมดปรับแสงอัตโนมัติ ช่วยให้ภาพชัดในทุกสภาพแสง ไม่ว่าจะย้อนแสงหรือแสงน้อย มี G Sensor ล็อกไฟเมื่อเกิดการสั่นไหว เก็บเหตุการณ์สำคัญทันที ไม่ให้ข้อมูลสูญหายโดยไม่ตั้งใจ มีระบบเตือน แอล ดี ดับเบิลยู เอส และ เอฟ ซี ดับเบิลยู เอส ช่วยแจ้งเตือนเมื่อเบี่ยงเลน หรือเข้าใกล้รถคันหน้า เพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ รองรับ Parking Monitor และเมนูภาษาไทย กล้องเปิดอัตโนมัติเมื่อมีการกระแทกตอนจอด พร้อมตั้งค่าง่ายด้วยเมนูภาษาไทย และทั้งหมดนี้ก็เป็น สิบ อันดับกล้องติดรถยนต์ UCAM เพื่อนๆใช้รุ่นไหนกันอยู่บ้าง มาคอมเมนต์แนะนำกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรา ขอบคุณค่ะ